อู้ตอบเอ้ย มาเล่นอะไรเนี่ยต้อม ต้อมบอกความบอกว่าปั๊มแตกแล้ว อู้ ยกดำไม่ขึ้นแล้วเพื่อนว่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน
ทรายเต็มเลยเลยนะ
ฮะ ปั๊มแตกเหรอ เอาน้องมะนาว จบชีวิตเลย เกมจ้อย อู้ดินหนืดครับ จะดันไปไหมรถเล็กอะ มันไม่เอาไมโครเดินมาดันเลย โอ้เกือบขึ้นแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้ย มันหนักที่ตมไหม ตาโดบอกลงมาดูบุหรี่ก่อนนะไม่รีบ ทำงานรายวัน ไม่เป็นไร กู้ได้ เอารอชมจานโอครับ จะรอดไหม เนี่ยถ้าเบี่ยงมาทางเนี่ยรอดเนี่ยฝั่งต้นยางอ่ะ ได้อยู่ จานชูบอกให้ไปช่วยขับหน่อยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะจานชูนะรอก่อน มา จะรอดไหม โอ้ยจานชูขับไป จานชูขับอ่ะดีแล้ว มีแต่หินเลยครับ ช่วย เนี่ยมาฝั่งเนี้ยรอด เอ้ย เป๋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  <laughs> มาไอ้ตั้ม ถึงคิวของต้อมแล้ว โอ้มีแต่หินเลยครับดู หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆบักเอฟเลยนี่ถ้าเอารอยยี่มาขุดนี่ตายเลยยกหินไม่ได้ ไป แกล้งไอ้ต้อมหน่อยดิ เนี่ยเอาขี้ตมเนี่ยมาไว้ตรงเนี้ยเออขุดมา ขุดมาขุดมาวางแถวเนี้ย เออเนี่ย แกล้งไอ้ต้อมก่อน ไม่ต้องร่องกลางเออร่องกลาง เออนั่นแหละ เอาช็อตเด็ด เอาแบบนี่เลยถึงนี่เลยถึงนี่เลยเออ <laughs> นี่ถึงนี่เลยถึงนี่เลย ถึงนี่เออนี่มันจะมาทางนี้แหละต้อมอ่ะ เออนั่นแหละ นี่ งานนี้มีลื่นครับ ต่อมมาความยังไม่รู้เรื่องครับ <laughs> จานจูมัวแต่ยกหินอยู่ เอาไปขายได้ไหมเนี่ยหินนี่เนี่ย มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยครับ โอ้สระมีแต่หินเลยเนาะ โอ้ อันนี้จะเอา ไปรถทุเรียนป่ะ อันนั้นทุเรียนกี่ปีแล้ว
4 ปีครับ
4 ปี กี่ปีออกลูกอ่ะ5ป่ะ
5
5 ปีออกลูกเลย
ปีนี้มันต้องออกแล้วแหละแต่ยังไม่เอา
อ๋อวะโอ้ ลั่นลั่นลั่น มา โอ้ยมีอ้อมครับมีอ้อมครับแหม่ <laughs> มีอ้อมอีก โอ้ยเกือบอยู่เว้ย เอ๊สงสัยจะโดนจานโอครับ นี่ แต่ไม่ลื่นหรอกขี้ตมนิดเดียวเอง ไป แค่พวกหยีเดียวก็รถยุบแบบเห็นเลยครับ สับสองเลย แหมรถแรงสักอย่างกลัวอะไร โอ้แรงเวอร์แรงเวอร์แหม มันควันใช่วะ มา แสะดินจนเหนื่อยเลยแหละงานนี้ โอ้ ครึ่งกระบะนู่นนะ <laughs> ตุ๊กตามิชลินไฟหมดแล้ว โอ้ ล้างครึ่งวันครับนี่ ถึงจะสะอาด ต่อหมอความบอกไม่ไหวแล้วจะไปทำแอร์แล้ว ดำก็ยกไม่ขึ้น มันขึ้นอยู่แต่มันขึ้นนิดเดียวครับ ขึ้นช้ามากเลย ฮะ อ๋อให้แมคโครแซะกระบะ ไม่ต้องแซะหรอกใส่ไปเลย เอาให้เสร็จงานไปเลยค่อยแซะ เต็มกระบะพอดีครับเต็มกระบะมืดพอดีอะไรงั้นนะ โอ้ จานจู มา ตอมบอกไม่ไหวครับมันต้องแซะกระบะออกแซะดินออกจากกระบะก่อน หนักไปหนักมาครับ แซะเองไม่ได้ป่ะ ฮะ ไม่มีแรง หมดแรงแล้ว
เอาบ้าน
ขับรถหมดแรงแล้วป่ะ
เรื่องน้ำมันขึ้นเลย
ไปเปลี่ยนกระบอกใหม่ไป
มาเข้าบ้านดีกว่า
ไปเปลี่ยนปั๊มใหม่ไป
เปลี่ยนแม่เลยถ้าใส่โอลิงก็ไม่หายเนี่ย ของจะว่าที่ร้านเปิดอ่ะ
มันรั่วเร็วแท้
โอลิงขาดข้างล่าง
นี่ เอาวาง ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้วไปซ่อมแอร์ เอาเกือบเสร็จแล้วครับ ลุยถึงค่ำน่าจะเสร็จอยู่ครับ เหลือ2 คัน ซื้อมาไม่ได้หยุดเลยคันนี้ทำงานตลอดเลยครับ อันนี้ย้ายมาจากกระสัง โอ้ ยัง เอาพอ ไป โอ้ ทีมงานแฝดสามครับแบบแปรดเลย ก็จะช่วยจาชูขับซะหน่อยไม่ได้ช่วยแล้วครับ ต้องไปแล้วล่ะ ไป จมอีกไหมจมอีกไหม เอาบ๊ายบายครับคลิปนี้ โอ้โห